เช้าวันใหม่ที่แสนสดใส แม่ไก่ก็พาลูกไก่หากินอยู่ตรงนู้น เมียวเมียวเอสเพรสโซ่ ทำอะไรอยู่ นี่ทันตะวันของเรา แล้วก็ ลูกไก่ตัวเล็ก เราปล่อยให้ออกมา กินหญ้า เพราะว่าไก่ตัวเล็กจะไม่กินผัก อย่าให้ไก่ใหญ่ออกมาแล้วกัน ไก่ตัวเล็กจะจิกหญ้าอ่อนๆที่มันเพิ่งขึ้นน่ะ นั่นแหละ เราก็เลยปล่อยลูกไก่มา ฮะ กินน้ำค้างด้วย กินน้ำค้างจากผัก นี่พระอาทิตย์กำลัง พ้น บนยอดเขานู่น มองไม่เห็นกันเลยทีเดียว คือ พระอาทิตย์สว่างจ้าหนู เป็ดไก่ก็ร้อง พอดีตามแม่ไปแล้ว เหมียวเหมียวสองตัวทำอะไรอยู่ตรงนี้ หืม เอพิโซครับ อัมมค่าคะ ทำอะไร หืม วันนี้อากาศดีหรือเปล่า <laughs> พอดีหอกแหกแหกแหก พอดี แม่ไอพอดีมันหิวแล้วอะ พอดี กินอาหารไก่อีกแล้ว หืม ข้าวเองยังไม่ได้หรอก กินอาหารเม็ดก่อนไหมพอดี น้องเหมียวเหมียวเนาะ เรื่องมากจริงๆเลยพอดีเราเนี่ย ตอนนี้เห็น ไม่เห็นพระอาทิตย์อยู่ดีสว่างเกินไป ทุกคนได้ยินเสียงไก่ขันได้ยินเสียงนกร้องไหม ดูบนนู้นสิ นกบินเต็มท้องฟ้าเลย อากาศสดใสนกก็เลยชอบ ตอนนี้อากาศกำลังเย็น ว้าว หรือว่านกบินหาอาหารเนี่ย บินกันเต็มเลยอ่ะ โอเค แค่นี้แหละ พระอาทิตย์กำลังออกมาแล้ว ออกมาให้แสงสว่างตอนกลางวันก็ร้อนสุดๆไปเลย ลากันด้วยนี้เนาะเหมียวเหมียวเนาะ เหมียว ไปแล้วนะ เอเพโชนะ เหมียวนะ อืม บ๊ายบาย